ฉลาด ถ้าแล้วแต่ป๋าเลยอธิษฐานเลยนะ
เจอไหมลูก อ่ะเขาบอกเขาอยู่ข้างนอกอ่ะอยู่ไหนอ่ะลูก
อ้าวป๋าไปเลยมา
ปวดทั้งตัวปวดทั้งหลังปวดแล้วก็เป็นพันเป็นไฝขึ้นหัวชา
หันหลังมาป๋า อ๋อ เอาเดี๋ยวผมเอาขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
ครับผม
อ่ะพลังให้ป๋าเอาป๋าขึ้นไปข้างหน้าเลยเหยียดขาไปเลยพอแล้ว
คือประมาณนี้
นี่ไปตีงูมาบ่อยไหมป๋าเนี่ย
เด็กๆเคย
มันเป็นงูเห่าดำเลยนะตัวใหญ่เลยนะเนี่ย
จำไม่ได้แล้วน่าจะทำตอนเด็กๆนะ
ปะ หลายตัวใช่ไหม
จำไม่ได้ฮะ
ไม่เป็นไรเอางี้ป๋าไปทำอย่างนี้นะ
ครับ
ป๋าไปงูเห่าดำ เขียนไว้งูเห่าดำพญานาค ผีใจโหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดป๋าต้องทำเยอะหน่อยนะ
ครับ
ทำทีละ100 200ก็ได้แต่ถ้าเงินเยอะป๋าทำไปเลย
พี่คะอยู่ตรงไหนอะ
ครับ
ไปทำที่ตู้ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้
คะหลานอยู่ อ๋อ
ทำเป็นเงินทั้งหมด
อ๋อโอเคไม่รู้ว่าอยู่เนี่ยนึกว่านี่ดู
1,200
ครับ
โอเค
ทำทีละร้อยทีละร้อยก็ได้ถ้าป๋าเงินเยอะป๋าทำทีเดียวเลยนะ
ครับ
เพราะว่างูเขาแรง เขาทำให้ป๋าเป็นทั้งตัวเลยนี่เป็นทั้งตัวมากี่ปีแล้ว
เดี๋ยวให้เรียกเข้ามาได้เลย
2-3 ปีแล้วครับ
เออป๋ารีบไปทำหน่อยก็ได้นะ
พี่คุณผู้ชายอยู่ในห้องใช่ไหม
อย่าให้เดือดร้อนนะ
กำลังออก
ครับ
อ้าวเดี๋ยวผม อุทิศให้เดี๋ยวผมบอกเล่าเขาให้นะ
ครับ
ว่าป๋าจะไปทำบุญให้เขานะให้เขาไปเกิดนะจะได้ไม่ต้องสิงในตัวเนาะ
ไอตัวเล็ก
ครับ
อยู่ข้างในก่อนลูก พี่อยู่นี่
เข้ามาข้างใน
รอข้างในก่อนลูก
นั่งก่อนเบสนั่งก่อน
เอ้าเดินเลยป๋าเอาสร้อยไหมผมก่อนป๋า
นั่งอยู่ข้างในนี่
อ้าวป๋าลองเดินดูนะ
ตาม
ป๋าลองเดินดู
รถก็จอดอยู่ไปไหน
นี่ป๋าเดินเลย ลงไหมป๋า
ก็ดีขึ้นครับ
ค่อยๆไปทำบุญก่อนเขาแรงนะป๋าเนาะ0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เท่าไหร่นะป๋า
60-70ครับ
มาเดี๋ยวผมซ้ำให้หน่อยมา
หันหลังมา
หันหลังหน่อยป๋า อ่ะก้มหน่อยนะป๋านะ
มันไม่ได้เป็นตลอดเวลาครับมันเป็นหาย
นั่นแหละวิญญาณงูไงเขาก็ตามอาฆาตเรา
เดี๋ยวแค่มานั่ง
อ้าวป๋าลองเดินดูโล่งขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70-80นะครับ